เป็นข่าวสุดเวทนาครับเป็นเจ้าของบ้านเช่าที่จังหวัดปราจีนบุรีร้องขอความช่วยเหลือหลังมีคนมาเช่าห้องแล้วก็ปล่อยทิ้งสุนัขไว้ถึง15ตัวอดอาหารนานเป็นเดือนจนผอมโซเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกครับ นางไพวรรณสาเจริญเจ้าของบ้านเช่าพาทีมข่าวไปตรวจสอบด้านในบ้านที่แบ่งเป็นห้อง เอาไว้ขังสุนัขนะครับโดยมีกรงเหล็กและเปิดพัดลมทิ้งไว้1ตัวมีสุนัขถึง15ตัวสภาพร่างกายผอมโซบางตัวเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พวกมันส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความหิวนะครับเจ้าของบ้านบอกว่า3เดือนก่อนปล่อยให้คนมาเช่าบ้านจากนั้น1เดือนต่อมาเจ้าของสุนัขก็หนีออกจากบ้านไปและตนไม่รู้ว่าเขาทิ้งสุนัขเอาไว้จนมีชาวบ้านมาบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนและส่งกลิ่นรบกวนเมื่อมาดูจึงพบว่าสุนัขถูกขังทิ้งไว้จริงๆโดนอดอาหารจนผอมโซ บางวันตนก็หาอาหารเอามาให้บ้างเพราะว่าสงสารแต่ว่าตอนนี้รับภาระไม่ไหวแล้วจึงอยากจะขอความช่วยเหลือจากปศุสัตว์หรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือว่าผู้ใจบุญก็ได้นะครับให้ช่วยเหลือสุนัขทั้ง15ตัวนี้ทีครับ